สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ชมรมธุรกิจศิษย์เก่าช่างกลขสทบครับ สัญจรนะฮะมาที่ตลาดโอโซนวันครับผมมาหาอะไรกินและมาอุดหนุนนะครับ ธุรกิจของชมรมนะครับ ของพี่โอนะครับ พี่โอเนี่ยเปิดร้านนะครับ ขายเป็นเมนูฟิวชั่นนะทั้งสปาเกตตี้นะครับ ผัดทะเลซีดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีผัดกระเฉดหลายเมนูเลยครับอยู่ที่นี่ครับแล้วตลาดเนี้ยมีของกินมากมายนะครับ ของร้านพี่โอเนี่ยก็เดินตามตามวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะจากจากชิงช้าสวรรค์ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็เดินมาครับด้านซ้ายจะเป็นร้านส้มตำนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับ ตอนนี้พี่โอก็ช่วยเป็นเหรัญญิกให้ชมรมด้วยวุ่นวายเลย พี่โอจบรุ่นอะไรนะครับ
รุ่นยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกพี่โอเปิดที่นี่นานยังครับพี่
ปีกว่าแล้วครับ
เจ็ดปีกว่าโอ้โห
เข้าปีที่แปดแล้วครับ
ก็ปีที่แปดเปิดมาหนูนานนะพี่เออน่ากินมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมแอบไปชิมนี่ก่อน ต้องกินตอนร้อนๆครับ ถึงจะอร่อยนี่ไปครับ เรามาชิมก่อนครับนี่เอานี้ก่อน มีกระเฉดสีสันน่ากินครับ กุ้งให้เยอะด้วย รู้สึกอันนี้จะหกสิบบาท กุ้งพี่โอให้มาเยอะ เยอะเลยครับ สี่ห้าตัวเลยนะครับ ชิมเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง มามามาอืมแบบไม่อวยนะผัดเส้นได้ดีครับ กระเฉดไม่เหนียวครับ รสชาติเค็มกำลังดี ไม่ไม่ไม่หวานนะ เน้นเค็มกำลังดี ไม่ไม่ไม่ใส่หวานครับ มาต่ออันนี้ครับ เมนูทะเลซีดได้เมนูนี้สึกประมาณหกสิบบาทเหมือนกันนะ ประมาณหกสิบบาท ก็จะเป็นเหมือนกับว่ามาม่าผัดต้มยำนะครับ ใส่ใส่เขาเรียกอะไรนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบเลยนะครับ กุ้งเหมือนเดิมนะครับ กุ้งเขาปริมาณใกล้เคียงกันสี่ตัวอ่ะกินปลาหมึกด้วยนี่กินปลาหมึกก่อนเหมือนเดิมครับ คุณภาพดีสดไม่ยุ่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปรีวิวต่อคือตัวของ popcorn ของพี่โอว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเห็นเห็นบอกว่ามีหลายรสชาติด้วยนะไปดูแต่เมื่อกี้ชิมแล้วอันนี้อร่อยมากเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้อันนี้ชีสใช่พี่
นี่ฮาวายชีส อันนี้ชีสมี
ชีสก็โอเคครับ
sour cream มีบาร์บีคิว มีคาราเมลหวาน
อ
มีธรรมดาหวานยืดเข้ม
ืม อร่อยอร่อยพี่อร่อยอร่อยก็ขายที่นะครับโอโซนวัน
ก็ราคาอยู่ที่สามเก้าสามถุงร้อยสิบ
นี่เท่านี้เลยเท่านี้เลย นะครับที่
อันนี้ก็ส่งส่งขั้นต่ำห้าสิบถุง
ห้าสิบถุงเหลือสามสิบบาทอ่าเอาไปขายเพิ่มราคาก็ได้เออแล้วแต่โอกาสนะครับพี่โอรับออเดอร์ตั้งแต่กี่โมงพี่
สามสิบบาท ก็เปิดเปิดรับออเดอร์ตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงก็รับแล้ว
แล้วปิดปิดปิดกี่โมงพี่
เริ่มรับแล้ว ปิดประมาณสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งไม่เกิน
อ๋อ
เพราะว่าสามทุ่ม ครึ่งคนก็จะเริ่มซาซา
อันอันนี้มี มีเพจด้วยพี่ผมเห็นแวบๆเหมือนมีเพจเพจคือเป็นเพจของ
มีเพจครับมีเพจ
popcorn หรือเพจของอันนี้นะพี่
มีทั้งทั้ง popcorn ทั้ง คิดเส้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอพี่โอพูดให้ผมฟังนิดนึงมีอะไรไหมชื่อชื่อเพจว่าอะไรบ้างพี่
เพจชื่อ ชื่อชื่อคิดเส้นเลยครับร้านคิดเส้น
คิดเส้นอ๋อ
คิดคิดเส้น
เป็นภาษาอังกฤษไหมพี่
ภาภาษาไทยเลยครับร้านคิดเส้น
อ๋อคิดคิดเส้นตรงๆเลยอ๋อไม่ไม่
ใช่ครับ คิดเส้นก็คือมาจากว่าคิดว่าจะกินเส้นอะไรดีเพราะที่ร้านไม่มีข้าวมีแต่เส้น
อ๋อ อืม อ่า
เข้ามาต้องต้องทานเส้นใช่ครับเส้น
ชัดเจนชัดเจนเลย คิดเส้นก็ในนั้นก็จะมีทั้ง popcorn ด้วย
popcorn ก็จะเสริมเข้าไป popcorn ก็จะมี
แต่อยู่ในเพจเดียวกันด้วย
มีมีมีเพจ
อีกเพจหนึ่งชื่อเพจอะไรพี่
เพจ
popcorn
ชื่อ One popcorn หนึ่งเลขหนึ่งครับ
อ่าฮะครับ
เลขหนึ่งแล้วก็ popcorn
อ๋อ
ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรติดต่อพี่โอไว้หน่อยครับเผื่อมีคนสนใจครับเบอร์เบอร์อะไรพี่
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
แปดเก้าห้าสองครับ
อ่าใครสนใจทั้งคิดเส้นนะเหมาเหมาไปออกงานนะครับแล้วก็สั่งสั่งเท่าไหร่ถึงไปส่งได้พี่
ขั้นต่ำห้าสิบครับผม
เอาในกรุงเทพ ห้าสิบถุงนะครับอ่าใครสนใจนะครับก็อุดหนุนกันครับหรือเอาไปขายต่อเพื่อทำต่อยอดธุรกิจนะครับติดต่อพี่โอได้เลยครับก็วันนี้ขอบคุณพี่โอมากโอ้โหผมก็ยินดีครับหรือถ้าเกิดตอนนี้มีพี่น้องท่านใดอ่ะอยากให้ผมไปรีวิว ร้านเนี่ยยินดีนะครับไปฟรีครับไปอุดหนุนกันครับชอบครับเรื่องนี้ครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ